นี่แหละครับผม บรรยากาศครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ขี่จักรยานมา พามาชมสวนก่อน ผู้ใดสิมาแบบว่าได้ตกภาคเหนือของอิสราเอลนะครับเนาะ ส่วนมากสิเป็นงานสวนผลไม้ครับ เป็นงานสวนผลไม้ ก็คือจั่งซี้ล่ะ คืออย่างผมถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ นี่เป็นสวนบักแม็กเนาะ เขาเจ้าปลูกใหม่ครับ เขาเจ้าปลูกใหม่ ไอ้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งข้างนี้ นี่ก็สิเป็นสวนผลไม้คือกัน แต่ว่าสิบ่แม่นบักแม็กครับ อันนี้สิเป็นเขาเอิ้นบักไอ้อิหยังก่อ บักปีสมิธนะครับ อันนี้ฝั่งนี้เขาเจ้าเอิ้นปีสมิธ สิมีรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆครับ สิมีรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆ ปีสมิธครับ ฝั่งนี้บ่แม่นสวนนายจ้างบ่าวสงกรานต์ดอก แต่ว่าฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้สิเป็นบักแอปเปิ้ลครับ ฝั่งนี้เป็นบักแอปเปิ้ล อันนี้เป็นของนายจ้างบ่าวสงกรานต์เองเนาะ นี่นายจ้างบ่าวสงกรานต์เอง เป็นคนปลูกไว้ อันนี้ก็เก็บไปแล้วครับ เก็บไปแล้ว เป็นบักแอปเปิ้ลครับ บักแอปเปิ้ล เก็บไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นบักแอปเปิ้ลเหลืองครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งใหม่ อันนี้ช่วงนี้บรรยากาศกำลังดีเลย บรรยากาศกำลังเย็นๆครับ กำลังเย็นๆ เดี๋ยวพาขี่รถเลาะชมนะครับ ขี่รถเลาะชม ขี่จักรยานมาครับ ครับ นี่ล่ะบรรยากาศการทำงานในภาคเหนือก็สิเฮ็ดงานในสวนในหยัง อิหยังประมาณนี้ล่ะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง อันนี้ก็เป็นรถกู้ชีพครับผม รถกู้ชีพ ที่พาไปมื้อนี้นะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ แล้วก็สวนที่ปลูกนะครับ สวนที่ปลูก หว่างผมมานะครับ หว่างผมมา ช่วงผมมานี่ อาจสิปลูกได้ประมาณเดือนถึง 2 เดือนครับ แต่ว่าตอนนี้นี่มันผ่านไปประมาณปีหนึ่งนะครับ ประมาณปีหนึ่ง เบิ่งการเจริญเติบโตครับ เป็นสวนข้างๆกันครับ เป็นสวนข้างๆกัน เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งสวนข้างๆกันมันสิใหญ่ส่ำใดนะครับเนาะ นี่ครับ สวนนี่ครับ สวนเขาเจ้าปลูกใหม่ อันนี้บ่แม่นสวนนายจ้างบ่าวสงกรานต์นะครับ บอกไว้ก่อน นี่บ่แม่นสวนของนายจ้างของผมเนาะ <coughs> อันนี้เป็นสวนบักแม็กปลูกใหม่หว่างประมาณเดือนถึง 2 เดือนที่แล้วนะครับ เดือนถึง 2 เดือนที่แล้วนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกใหม่ครับ เบิ่งระบบน้ำของเพิ่นเนาะ สิเป็นระบบน้ำหยดครับ สิเป็นระบบน้ำหยด อันนี้เป็นสวนที่เพิ่นปลูกใหม่นะครับ สวนที่เพิ่นปลูกใหม่ นี่ครับ แบบนี้ ต้นยังน้อยอยู่ครับ ต้นยังน้อยอยู่ ต้นยังน้อยอยู่ นี่ครับ สวนข้างกันนี่ ใหญ่คักแล้วเด้ครับ นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่แหละครับ สูงกว่าผมอีกนะครับ สูงกว่าผมอีก สวนที่เพิ่นปลูกใหม่นะครับเนาะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยสำหรับคนมาใหม่นะครับ สำหรับคนมาใหม่ นี่เบิ่งไว้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเห็นสลิงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นสลิงแบบนี้ที่อ้อมสวนอยู่นี่ ผมบอกเลยอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะครับ อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาด อันนี้คือความรู้ที่ผมออกมาบอกเนาะว่า บ่แม่นว่าเป็นแค่เส้นล้อมอาณาเขตของสวนนะครับเนาะ อันนี้สิเป็น เขาเจ้าปล่อยไฟไว้นะครับ เขาเจ้าปล่อยไฟไว้กันพวกหมู พวกเม่น พวกอิหยังที่สิเข้ามาทำลายสวนนะครับเนาะ อันนี้อย่าสะเข้าไปใกล้เด็ดขาด อันตรายครับ อันตราย อาจสิถูกไฟช็อต ไฟดูดได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย แฮงไฟนี่มีมากพอสมควร อาจสิบ่เฮ็ดให้สลบนะครับ อาจสิบ่เฮ็ดให้สลบ แต่ว่าเจ็บปวดนะครับ เจ็บปวด ผมบอกไว้เลย ผมเคยถูกช็อตประมาณสองถึงสามเทื่อเนาะ สำหรับสายตัวนี้เนาะ สายตัวนี้ สายสลิงที่เขาอ้อมสวนไว้นี่นะครับเนาะ นี่ เขาเจ้าสิอ้อมสวนไว้เป็นเขต เป็นอาณาเขตของเขาเจ้าครับ อันนี้สิเป็นเขตสวนนะครับ เขาเจ้าอ้อมสวนไว้ แล้วก็มีอีกสวนหนึ่ง นี่สวนหนึ่งข้างกันนี่ สวนนี้ก็สิอ้อมไว้คือกันครับนี่ เป็นสลิงนะครับ เป็นสลิงแบ่งอาณาเขตนะครับนะ ถ้าผู้ใดเห็นนะ สำหรับคนที่มาใหม่อาจสิบ่รู้นะ อย่าสะเข้าไปใกล้เด็ดขาดครับ สายสลิงเส้นนี้เนาะ ผมบอกไว้ก่อนเลย อาจสิเจ็บตัวได้นะครับ อาจสิเจ็บตัวได้ อันนี้ออกมาบอกไว้ก่อน เขาเจ้าสิปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้ครับ เวลาหมูมาชนหรือว่าอิหยังซี้ มันก็สิบ่กล้าเข้าสวนนะครับ มันก็สิบ่กล้าเข้าสวน เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้ครับ อันนี้ปลูกประมาณปีกว่าๆนะ ปีกว่าๆ เบิ่งต้นเอาโลดครับนี่ ปีกว่าๆนี่ โอ้ ต้นใหญ่แฮงนะครับ ช่วงผมมานี่สิประมาณส่ำนี้นี่ นี่ ช่วงผมมานี่ ต้นน้อยๆจั่งซี้แหละครับนี่ เป็นต้นปลูกใหม่จั่งซี้ ต้นน้อยๆ พอผ่านไปปีกว่านี่ มันผ่านไปปีกว่า เบิ่งเอาโลดครับ ต้นใหญ่ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้เบิ่ง นี่เดี๋ยวผมสิเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อ ว่ามันใหญ่ขนาดไหน เบิ่งเอาโลดครับ สูงกว่าผมอีกนะครับ สูงกว่าผมอีก ผมสูง 180 185 184 เนาะครับเนาะ เบิ่งเอาโลดครับ สูงกว่าผมอีก อันนี้แค่ปีกว่าเด้อครับ ปีกว่า ประมาณ พืชผลที่เขาเจ้าปลูกนะครับ พืชผลที่เขาเจ้าปลูกนี่ประมาณ 3 ปีถึง 4 ปีนะครับ 3 ปีถึง 4 ปี สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้ ถามว่าต้นส่ำนี้นะครับ ต้นส่ำนี้นี่สิเป็นหมากได้บ่ สามารถเป็นหมากได้บ่ สามารถเป็นได้ครับ สามารถเป็นได้ แต่ว่าเขาเจ้าเน้นคุณภาพนะครับ เขาเจ้าเน้นคุณภาพ คือว่า บ่เอาช่วงต้นมันน้อยอยู่นะครับ ช่วงต้นมันน้อยอยู่ เขาเจ้าสิบ่เอาครับ เขาเจ้าปล่อยถิ่มเลย เขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าสิไปเอาช่วง 3 ปี 4 ปีเป็นต้นไปนะครับ ถ้าต้นประมาณ 4 ปี เขาเจ้าจั่งสิเอาผลนะครับ เขาเจ้าจั่งสิเอาผล เขาเจ้าจั่งสิเร่งยา ว่ามันต่อไป เขาเจ้าจั่งสิเร่งยา เขาเจ้าจั่งสิบำรุงต้นเอาหมากนะครับนะ ช่วงปี 2 ปีนี้เขาเจ้าสิปล่อยพันธุ์ครับ ปี 2 ปีเขาเจ้าสิปล่อยพันธุ์ ปล่อยพันธุ์ไปเลย บ่เอาผลเอาหมาก ถึงแม้มันสิเป็นหมากก็ซ่าง เขาเจ้าก็สิปล่อยพันธุ์ไป 3 ปี 4 ปี เขาเจ้าจั่งค่อยสิเอาหมากนะครับนะ อันนี้คือต้นบักแม็กนะครับเนาะ ของประเทศอิสราเอลครับ นี่ อยู่ด้านหลังผมนี่เพิ่งปลูก นี่ช่วงผมมานี่มันสิประมาณนี้ มันสิประมาณนี้ มันสิสูงกว่านี้อยู่จักหน่อยนะครับ มันสิสูงกว่านี้อยู่จักหน่อย มันสิต้นน้อยๆจั่งซี้แหละครับนี่ มันสิต้นน้อยจั่งซี้แหละ ผมมานี่ประมาณ 5 เดือน 5 เดือนสิเข้า 6 เดือนเนาะ เบิ่งต้นเขาเจ้าครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อีหลีเนาะครับเนาะ คราวเดียวครับ ผ่านไปแป๊บเดียว ผมก็มาเห็นอีกอย่างหนึ่ง จนผมตกใจเนาะ จนผมตกใจ ป๊าดโธ่ มันใหญ่ได้ถึงขนาดนี้บ่นะครับเนาะ มันใหญ่ได้ถึงขนาดนี้บ่ โอ้ อาจสิย้อนแสงไปนิดนึงครับ เบิ่งครับ <coughs> ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ นี่ผ่านไปปีกว่าครับ ผ่านไปปีกว่า อีกประมาณปีหนึ่งถึง 2 ปีนะครับ อีกประมาณปีหนึ่งถึง 2 ปี เขาเจ้าจั่งสิเอาหมากนะครับเนาะ เขาเจ้าจั่งสิเอาหมากครับ